สวัสดีครับพี่ๆทุกคนครับวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงเรื่องทำไมพระเหรียญบางรุ่นทำไมไม่มีราคาจองเลยมีแต่ราคาบวกนะครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะครับผมบอกก่อนเลยนะครับว่านี่นะครับเป็นความคิดส่วนตัวของผมนะครับผมไม่ได้มีเจตนาอย่างอื่นใดเลยนะครับผิดถูกต้องขออภัยด้วยนะครับเริ่มต้นเลยนะครับก็มีตัวละครทั้งหมด4ตัวนะครับก็เริ่มต้นจากผู้สร้างเลยนะครับนาย3นะครับก็ได้ทำการจัดสร้างวัตถุมงคลรุ่นหนึ่งขึ้นมานะครับแล้วก็ทำการนะครับเปิดราคาจองอยู่ที่200 บาทนะครับถ้าใครสนใจอยากร่วมบุญนะครับก็ต้องเข้าไปหานาย3นะครับเพราะว่านาย3เป็นผู้สร้างนะครับหลังจากนาย3เปิดจองให้ร่วมบุญปุ๊บนะครับนาย4นะครับนาย4ก็จะเป็นผู้จองนะครับผู้ที่เขานะครับร่ำรวยมั่งคั่งนะครับมีเงินมีทองนะครับก็สนใจนะครับอยากได้นะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับหรือว่าอยากได้ยอดเหรียญรุ่นนี้มาเพื่อแบ่งปันต่อนะครับนาย4ก็ต้องเข้าไปหาผู้สร้างหรือว่านาย3นั่นเองนะครับพอนาย4เข้าไปหานาย3นะครับก็ไปขอยอดมา10ลัง20ลังนะครับก็สรุปแล้วนะครับนาย4ก็ได้ยอดมา20ลังนะครับก็ต่อมานะครับนาย4นะครับถ้าใครสนใจอยากจับจองเหรียญรุ่นนี้นะครับก็ต้องเข้าไปหานายสีใช่ไหมครับถ้าอยากได้นายสีก็ต้องปล่อยไปในราคาบวกแน่นอนนะครับพอผมนะครับเป็นพ่อค้านะครับผมอยากได้มากเลยนะครับเหรียญรุ่นนี้เพราะว่ารูปทรงสวยงามมากนะครับผมก็เลยเข้าไปหานะครับนายสีเพราะว่านายสีมียอดใช่ไหมครับผมก็เลยเข้าไปสอบถามนายสีว่าพี่สีครับเหรียญรุ่นนี้นะครับพี่จะปล่อยยกลังราคาที่เท่าไหร่นะครับนายสีนะครับก็บอกผมมาว่านะครับปล่อยอยู่ที่ราคาลังละ 22,000 บาทผมก็ลังเลผมก็คิดนานนิดนึงนะครับแล้วผมก็ได้คำตอบสำหรับตัวผมผมก็บอกว่าตกลงครับพี่ผมรับ2ลังนะครับราคาลังละ 22,000 บาทนะครับนายสีก็ตกลงผมก็ตกลงนะครับผมก็ได้ยอดมา2ลังนะครับพอถึงวันพระออกนะครับผมก็จะมาขายในไลฟ์สดนะครับถ้าผมอยากให้มีกำไรนะครับผมก็ต้องขายเพิ่มนะครับผมก็ต้องบวกเพิ่มนั่นเองนะครับจากที่ผมนะครับได้มาจากนาย4นะครับในราคาลังละ 22,000 บาทผมก็ต้องขายออกในราคา 25,000 บาทนะครับหรือว่าตกลุ้นหนึ่งลุ้นละ250 บาทนั่นเองนะครับพอถึงวันนะครับที่ผมนะครับได้ทำการไลฟ์สดนะครับก็จะมีลูกค้านะครับลูกค้าคนหนึ่งชื่ออันนะครับก็เข้ามาร่วมประมูลกับผมนะครับก็ปิดเป็นลุ้นนะครับลุ้นหนึ่งลุ้นละ250 บาทเลยพวกนี้นะครับคือลูกค้านายอันนะครับเขาก็สนใจในเหรียญรุ่นนี้อยู่แล้วนะครับแต่เผอิญนะครับเขาไม่ได้มียอดหรือว่าเขาจองไม่ทันในราคาจองนะครับเขาก็ต้องมาปิดกับผมมาเช่ากับผมนั่นเองนะครับผมก็ขายไปในราคาลุ้นละ250 บาทนายอันได้ไปลุ้นละ250 บาทนั่นเองนะครับสรุปนะครับนายอันนะครับก็ได้ไปในราคาลุ้นละ250 บาทถามว่าคุ้มไหมนะครับคุ้มแน่นอนนะครับเพราะว่าการที่จะได้ยอดมานะครับก็ต้องผ่านนะครับหลายคนเลยนะครับกว่าจะได้มาทำการไลฟ์สดพ่อค้าแม่ขายนะครับไม่ใช่ทุกคนนะครับพ่อค้าแม่ขายบางท่านนะครับบางท่านเขาก็ไม่ได้มีโปรไฟล์อะไรนะครับก็ไม่ได้มีทุนทรัพย์หนานะครับก็ไม่ได้รู้จักผู้สร้างอะไรมากมายนะครับถ้าเขาอยากได้มาไลฟ์สดหรือว่ามาทำการแบ่งปันก็ต้องไปหาผู้ที่เขามียอดก็ต้องซื้อมาในราคาบวกนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นเหตุผลนะครับว่าทำไมพระเหรียญนะครับบางรุ่นไม่มีราคาจองเลยทำไมพอถึงวันพระออกนะครับชาวบ้านอย่างเราอยากได้ราคาจองทำไมไม่ได้เลยมีแต่ราคาบวกนะครับอย่างหนึ่งเลยนะครับก็ต้องให้คิดถึงด้วยนะครับว่ากว่าจะได้พระเหรียญมาแต่ละรุ่นนะครับเขาก็ต้องมีทุนทรัพย์เยอะเลยนะครับกว่าจะได้มาแต่รุ่นก็นะครับต้องใช้เวลา ก็ต้องใช้ทุนทรัพย์เยอะเลยนะครับไม่มีใครการันตีได้ว่าพระเหรียญรุ่นนี้ออกมาแล้วนะครับพระเหรียญนะครับจะขายได้ในราคาไหนนะครับนี่ก็เป็นวัฏจักรนะครับผมก็จะมาสรุปเลยนะครับนาย3นะครับผู้สร้างนะครับเปิดร่วมบุญนะครับรุ่นละ200 บาท หรือว่าลังละ 20,000 บาทนะครับนาย4นะครับเป็นผู้ที่มั่งคั่งร่ำรวยนะครับก็มีเงินถุงมือมีเงินถังนะครับก็ไปขอยอดมาจากผู้สร้างนะครับได้มาราคาจองเลยนะครับนาย4ก็มาปล่อยในราคาบวกนะครับราคาลังละ 22,000 บาทนะครับผมเป็นพ่อค้าเองนะครับไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรเลยนะครับก็อยากได้พระเหรียญรุ่นนี้มาไลฟ์สดขายนะครับผมก็ต้องเข้าไปหานาย4นาย4นะครับก็ขายมาให้ผมในราคาลังละ 22,000 บาท หรือว่ารุ่นละ 220 บาทนะครับพอเวลานะครับผมไลฟ์สดขายนะครับผมก็ต้องมาขายในราคารุ่นละ 250 บาทนะครับที่ขายไปในราคานี้นั่นก็คือนะครับผมก็ต้องมีกำไรบ้างนะครับเพราะว่าการไลฟ์สดขายพระเครื่องนะครับไม่ใช่ไลฟ์สดเฉยๆนะครับก็ต้องรักษาเครดิตตัวเองนะครับจัดส่งให้ถูกต้องนะครับแล้วก็รับผิดชอบลูกค้านะครับนี่ก็เป็นนะครับสิ่งที่ควรนะครับสำหรับพ่อค้าแม่ขายต้องมีนะครับต่อมานะครับผู้เช่านั่นคือลูกค้าหรือว่าคุณอั๋นนะครับคุณอั๋นนะครับก็ต้องเช่าหาจากนะครับพ่อค้าแม่ขายนั่นเองนะครับเพราะว่าคุณอั๋นเขาไม่ได้มียอดนะครับเพราะว่าเขาต้องการเช่าหาบูชาเพียงแค่ไม่กี่ลุ้นนะครับได้ไปนะครับไม่ว่าจะได้ไปในราคาไหนนะครับสำหรับคุณอั๋นนะครับเขาก็ได้ร่วมบุญอยู่แล้วนะครับสมมุตินะครับได้มาราคารุ่นละ 250 บาทนะครับคือหักออกไปเลย 50 บาทนะครับ50 บาทก็คือการนะครับที่นายอั๋นอยากได้พระเหรียญรุ่นนี้วัตถุมงคลรุ่นนี้มาบูชานั่นเองนะครับส่วน 200 บาทนะครับก็คือทำบุญไปนะครับเพราะว่าทำบุญร่วมบุญก็คือ 200 บาทใช่ไหมผู้สร้างเขาเปิดร่วมบุญอยู่ที่ 200 บาทนะครับแต่นายอั๋นนะครับลูกค้านะครับได้มาจากพ่อค้าก็นั่นก็คือผมในราคารุ่นละ 250 บาทนะครับ250 บาทหักออก 50 บาทก็จะเหลือ 200 ใช่ไหมครับ200 ก็ทำบุญอีก 50 บาทใช่ไหมครับก็เป็นการที่เรานะครับอยากได้วัตถุมงคลรุ่นนั้นๆมานะครับเพราะว่าเราไม่ได้มียอดราคาจองนั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้นะครับในสิ่งที่ผมจะมาพูดถึงในวันนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ